สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ บังเอิญมาเจอรถติดหล่มนะครับ ขวางทางอยู่ คือตอนแรกผมจะไปหว่านแหนะครับ กำลังจะไปหว่านแหมาถึงหมายแล้วครับ แต่ เจอเหตุครับรถ ติดหล่มครับ ล้มมาใส่ต้นไม้ครับ
นี่ต้นมะขาม
ข้างหนึ่งครับ กำลังจะเอาขึ้นครับ
นี่กกขาม กกขามจนเพื่อน
ดูเหมือนจะ ขึ้นไม่ได้ครับ
โอ้สิได้ตั้งของเงา
รถบรรทุกไม้ยูคาครับเต็มรถ หนักน่าจะเกิน10 ตันครับ นี่ครับล้อหลังลงฝนตกด้วยครับ พอดีก่อนหน้านี้ฝนตก ทำให้ดินมัน ติดหล่มครับดินหล่ม รถกำลังจะล้มแล้วครับแต่มาพิงอยู่กับต้นมะขามครับ มาเอารถมาอีก2 คันครับรถไถมาดึง2 คันครับไม่รู้จะขึ้นมา ไม่ขึ้นครับ ฝั่งนี้เป็นบ้านนะครับ ถ้าตัดต้นมะขามลงฝั่งนี้ก็จะทับบ้าน ผมลองถามเขาแล้วครับว่าทำไมไม่ตัดต้นมะขามเขาบอกว่าเดี๋ยวรถจะล้มครับเพราะมันพิงต้นมะขามอยู่ครับ มันลงฝั่งนี้ครับ เขาเลยเอาไว้ครับ
เดี๋ยวห้องก็ <laughs> ขึ้นลายเตอร์
ยังมาขึ้นครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็น
ลุดละลุดละ
คอกวัวครับฝั่งนี้เป็นบ้านครับ จะแคบครับ ฝั่งนู้นจะเป็นตลิ่งน้ำครับฝั่ง
ทำตึง
ตรงข้ามกับรถฝั่งโน้น ฝั่งนี้เป็นต้นมะขามครับเบียดพอดี
ขึ้นแล้วว่ะ
ขึ้นไหมครับ ไม่พ้นครับ ยก4ครับ
มาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ล้อหน้ามันขวางล้อหน้ามันขวาง
โอ้ไม่ไหวครับ ไม่ขึ้นครับ ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วครับ ทำการเลื่อย กิ่งมะขามครับ ก่อนหน้านี้ก็เลื่อยไปแล้วหลายทีครับ แต่ไม่ยอมตัดครับเดี๋ยวรถจะล้มเขาบอกอย่างนั้นครับเดี๋ยวรถจะคว่ำครับ ทิ้งไว้งั้นแหละครับ นี่ครับรถไถ2คันครับ มาลาก ตัวนี้เป็นยันม่าครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นคูโบต้า ไม่รู้ใครจะแรงกว่ากันครับ นี่ครับ โอ้เริ่มมืดแล้วครับตอนนี้ยังขึ้นไม่ได้อยู่ครับ
มาแล้วป่ะ
ไฟโซลาร์เซลล์ก็ติดไปแล้วครับค่ำแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว ออกได้ยามเอ้ย
ติดนิดนึงครับ
อยู่ รถดับรถดับ
ไม่พ้นครับ
รถดับ เออ อยู่ทางนั้นฮะ มาแล้วป่ะ
ขึ้นมาผ่านต้นมะขามแล้วครับทีนี้
คาโซ่
ยังไปไม่พ้นครับ
คาหอยล้อรถไถแล้วว่าไหม เออ
คันเดียวดึงก็ได้หรอ คันเดียวดึงก็ได้
ไปรออยู่ปากทาง
ซีรีส์ให้ คันเดียวดึงก็ได้ แล้วก็ซีรีส์ให้
ออกไปทางเดินเนาะ
โง่แท้ทุกที่ว่ะ เอ้า ไอ้ยามกล้าเว้า ไอ้ยามกล้าเว้า ไอ้ยามพูด
กระดาษ
ลูกพี่ กระดาษ
ลากออกไปวิทย์เลย งานเล่นโลดลากไปเรื่อยๆ